สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน เสียงแจ้วแจ้วยายรินมาอีกแล้วค่ะ <laughs> เมื่อนี้พาออกนอกสถานที่อากาศก็บ่ค่อยดีเท่าใดดอกค่ะ พี่น้องกะสีมีลมแน่จักหน่อยค่ะฟ้ากะเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดค่ะ ประเทศอังกฤษก็สิเป็นประมาณนี้เนาะค่ะเนาะค่ะเมื่อนี้ยายรินสิมา มีแนวมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง เรื่องหัวข้อเรื่อง โลกใบที่สอง โลกใบที่สองของสามีอดีตสามียายรินค่ะ ค่ะ มาค่ะ มาฟังเรื่องเล่านำกัน ว่ามันคืออีหยัง เบิ่งวิวไปนำ ค่ะ เรื่องเล่าชีวิตบางส่วนที่ยายรินอยากสิเอามาเปิดเผยให้อ้ายให้น้องให้ลูกแม่ยิ่งนำกันได้รับรู้เนาะค่ะเนาะผู้ชายก็ฟังได้เด้อค่ะเด้อค่ะ เรื่องนี้ก็สิเป็นเรื่องของยายรินเอง ซึ่งคำว่าโลกใบที่สองนี่ก็คืออดีตสามียายรินเนาะค่ะเนาะค่ะยายรินแต่งงานมาอยู่นำกันมาก็บ่เคยคิดว่า เขาสิมีโลกใบที่สองเพราะว่า เขาเป็นคนเงียบๆขรึมๆค่ะ ผู้ชายคนหนึ่งเงียบขรึม ดวงตาที่มีแต่ความอ่อนโยน ที่เต็มไปด้วยความรักห่วงใยณตอนนั้น สูง สง่า ร่างกาย งาม ดูภูมิฐาน เหมือนผู้ชายอังกฤษเมืองผู้ดีทั่วไปที่ไผๆก็สิปรารถนาอยากสิมีนะคะค่ะยายรินรู้สึกแบบนั้นบัดนี้ อยู่ไปอยู่ไปความเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้นเนาะค่ะเนาะยายรินก็บ่รู้คือกันว่า ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้จั่งใดอดีตสามีนั้นมีความเปลี่ยนแปลงไป2 ปี 2 ปีค่ะพี่น้อง2 ปีที่เขามีความเปลี่ยนแปลงในตัวเขาเอง จากผู้ชายที่เคยยิ้มแย้มแจ่มใสกับเฮาค่ะสร้างเนื้อสร้างโตมานำกัน จู่ๆความเปลี่ยนแปลงได้เกิดขึ้น ความเงียบ ความเงียบ เกิดขึ้นในบ้าน เงียบแบบเป็นตาย้านนะพี่น้อง เงียบแบบเป็นตาย้านค่ะ ตาย้านในที่นี้ก็คือ ความหมางเมิน เหินห่าง มันมีเกิดขึ้น ซึ่งยายลินก็บ่คิดว่ามันสิเกิดขึ้นค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็เฮ็ดงานสร้างเนื้อสร้างตัวนำกันเนาะค่ะเนาะ มีอิหยังก็จุนเจือซอยเหลือซึ่งกันและกัน อดีตสามีได้เริ่มติดต่อคนอื่นได้อยู่ 2 ปี เขาเป็นคนที่บ่เล่นโลกโซเชียลค่ะพี่น้องค่ะ เขาเป็นคนที่บ่มักเล่นโลกโซเชียล แล้วก็บ่มักให้ยายลินเล่นโลกโซเชียลพร้อม แต่ยายลินก็ต้องเล่น เพราะว่ายายลินคิดฮอดบ้าน ยายลินบ่มีหมู่เว้า พอได้ติดต่อลูกเต้าโน่นนี่นั่นค่ะ ทีนี้ลาวเข้าเว็บไซต์ เว็บไซต์ที่ว่านี่บ่แม่นเว็บไซต์หาคู่เด้พี่น้อง เป็นเว็บไซต์สำหรับผู้หญิงที่เขาขายค่ะ ขาย กะสิขายซุแนวนั่นล่ะค่ะ ขายถุง ผู้หญิงที่เขาใส่ถุงน่องแล้ว เขาก็สินั่งถ่างขาใส่กล้อง ใส่กล้องแล้วเขาก็ถ่ายให้ลูกค้านะคะพี่น้องค่ะ หรือว่าใส่กางเกงชั้นในเฮาเนี่ย กางเกงชั้นในของผู้หญิงเนี่ย ที่เปื้อนเลอะอิหยังก็ว่าไป ง่ายๆก็คือสิ่งสกปรกที่บ่สมควรที่สิมานั่งถ่างขา ถ่ายรูป เอารูปอันนั้นเจ้าของออกมาสู่โลกภายนอก นั่นล่ะค่ะ อดีตสามียายลินก็เข้าไปในเว็บไซต์อันนี้ล่ะ แล้วก็ผู้หญิงหลากหลายที่เขาได้ติดต่อค่ะ สิได้หลับนอนนำกันหรือเปล่า อันนั้นยายลินบ่รู้ เพราะยายลินจับบ่ได้ แต่ว่าการสั่งกางเกงในที่ผู้หญิงนุ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ ที่ผู้หญิงนุ่งแล้วนี่ห้ามซักเด้ค่ะ ห้ามซัก บอกว่าอย่าซัก ผมสิเอามาดม พี่น้องฟังเด้อ ลาวเป็นผู้ชายที่ดีที่สุดที่ยายลินคิดว่ายายลินได้นะ แต่พอมารับรู้ตรงนี้ ยายลินรับบ่ได้ค่ะ รับบ่ได้ค่ะ แฟนบอกผู้หญิงคนนั้นว่า ผมสิเอามาดม บาดที่นี่ ส่วนถุงน่องนั่น ถุงน่องที่แฟนยายลินสั่งมานั่นก็สั่งจากผู้หญิงค่ะ ผู้หญิงเหล่านี้เขาสิใส่ถุงน่องแบบที่ผู้ชายเขามักอยู่ในโลกจินตนาการค่ะพี่น้อง แล้วทีเนี้ยถุงน่องเนี่ยมันสิมี ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตเว้าความจริงค่ะ มันสิมีน้ำสเปิร์มของผู้ชาย หกรดนำกกขานะคะ ค่ะ ทีนี้เพิ่นก็ ผู้หญิงก็ถามแฟนว่า เธอสั่งไปนี่ เธอสั่งเอาแบบนี้ไปเฮ็ดอิหยัง เอาไปเฮ็ดอิหยัง เพิ่นถามแฟนยายรินค่ะ ผู้หญิงถาม แฟนยายรินก็เลยบอกว่า ผมเอามาดม ว่าซั่นว่านะ เอา อัน แฟนเธออยู่บ้าน เขาบ่รู้บ่ เขาบ่มีวันที่สิรู้จุดนี้จากผมเป็นเด็ดขาด สิมีแต่ผมกับคุณเท่านั้น ที่สิคุยกัน ที่สิรู้เรื่องนี้ อันนี้ที่ยายรินรู้ก็เพราะว่า ในช่วงที่เกิดเรื่องกัน ยายรินเข้าอีเมลลาวค่ะ ค่ะ ลาวลืมล็อกคอมพิวเตอร์ ยายรินก็เลยให้ลูกสาวนั่นเฮ็ดให้ แล้วลูกสาวยายรินก็เก่งค่ะ ยายรินก็เลยเข้าไปเห็นข้อมูลทั้งหมด เข้าไปเห็นการพูดคุยต่างๆ สั่งของต่างๆ ซึ่งของบางอย่างที่ผู้หญิงเหล่านี้ส่งมาให้แฟนยายรินอยู่บ้านเนี่ย ยายรินเป็นคนรับเองกับมือเด้ แต่ว่ายายรินบ่รู้ว่ามันคืออิหยัง จับเบิ่งมันก็นุ่มๆ ค่ะ แต่ว่ายายรินบ่เคยเปิดสิ่งของที่บ่แม่นชื่อเจ้าของค่ะ ยายรินก็สิเอาเก็บไว้ ทีนี้การเปลี่ยนแปลงได้เกิดขึ้น เดิกดื่นเที่ยงคืนเด้อพี่น้อง เดิกดื่นเที่ยงคืน แฟนสิบ่หลับบ่นอนเด้ ปกติลาวบ่เป็นจั่งซี้ค่ะ ปกติลาวบ่เป็นจั่งซี้ ผู้ชายนี่คันเขามีโลกใบที่สองนี่ การเปลี่ยนแปลงสิเกิดขึ้นคืออิหยังแน่ว่าติ หนึ่ง โทรศัพท์ โทรศัพท์ค่ะพี่น้อง โทรศัพท์นี่เพิ่นสิหวง หวง แต่กี้แต่เก่าอยู่นำกัน โทรศัพท์ลาวเอาวางไว้ไส ลาวก็อยาก ลาวอยากวางไสลาวก็วาง รูปยายรินที่อยู่หน้าจอโทรศัพท์ก็สิยังมีอยู่คือเก่า แต่ว่า ณ ตอนนี้ ตอนที่เขามีโลกใบที่สองนี่ รูปเมียก็ลบออกจากโทรศัพท์แล้ว โทรศัพท์เพิ่นก็สิหวง วางไว้ไสก็บ่เคยห่างโตเพิ่น แม้กระทั่งเข้าห้องน้ำ แม้กระทั่งเข้าห้องน้ำ อาบน้ำ เพิ่นก็เอาโทรศัพท์เข้าไปนำ ซึ่งยายรินคิดว่า เอ๊ะ เข้าไปอาบน้ำซื่อๆ เป็นหยังต้องเอาโทรศัพท์เข้าไปนำ เพราะว่าอยู่นำกันมาปกตินี่ ลาวสิเอาโทรศัพท์วางไว้โต๊ะกาแฟ โต๊ะในครัว หรือวางไว้ไสลาวก็วาง ลาวบ่ค่อยหัวสับนับซาเรื่องโทรศัพท์ค่ะ บัดทีนี้ โอเค ยายรินก็เริ่มผิดสังเกตละ มันคือเป็นจั่งซี้ ว่าซั่น ก็บ่ปาก เพราะว่าไว้ใจเขา ฮักเขา ไว้ใจเขาแล้ว เพิ่นเป็นคนซื่อๆ เรื่องเซ็กซ์เรื่องหยัง ลาวก็บ่แม่นคนดื้อ ลาวบ่แม่นคนที่สิมาตะกะตะกามเรื่องบนเตียงให้เฮาได้คิดว่า ถ้าเฮาให้ความสุขเขาบ่เพียงพอ เขาสิต้องมีผู้อื่น เพิ่นบ่แม่นคนแบบนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นสิตรงข้ามกับบุคลิกที่แฟนยายรินเป็นหมดค่ะ โลกใบที่สองของลาวนี่ก็สิมีโลกในจินตนาการของเขา นอกจากที่สิสั่งถุงน่องที่เปื้อนน้ำคราบอสุจิผู้ชายแล้ว สั่งเอามาดม จักลาวเอาเก็บไว้ไส ยายลินก็บ่เห็นหลักฐานหม่องหั้น แต่ที่แน่ๆ ยายลินได้รับ แต่ว่าบ่ได้เปิดเบิ่งค่ะ เอามาดมบาดทีนี้ ยามกลางค่ำกลางคืน ยามนอนเด้อพี่น้องเด้อ สามีเฮา คู่รักของเฮา พาร์ทเนอร์เฮานี่ ยามเพิ่นมีโลกใบที่สองนี่ ดึกดื่นเที่ยงคืนเพิ่นสิบ่หลับบ่นอนเด้อพี่น้อง เพิ่นสิเช็คโทรศัพท์อยู่ตลอดเวลาค่ะ เพิ่นสิเช็คโทรศัพท์อยู่ตลอดเวลา แล้วบัดทีนี้ยายลินตื่นขึ้นมา 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม ยายลินก็สิเห็นว่า ที่รัก เจ้าเฮ็ดอิหยัง เจ้าคือบ่หลับบ่นอน เพราะว่าแสงโทรศัพท์มันแหย่ตายายลินเนาะค่ะเนาะ แสงโทรศัพท์มันแหย่ตายายลิน ยายลินก็เลยนอนบ่ได้ ยายลินก็ถามทุกคืน ทุกคืน แล้วก็บอกว่า อ๋อ ผมลุกมาเช็คอีเมลซื่อๆ ดอก อีเมลอันอยู่หม่องเฮ็ดงาน ยายลินก็ว่าดึกดื่นเที่ยงคืนปานนี้ เจ้าสิเช็คเฮ็ดอิหยัง เอา ยามมื้อเช้าผมกลับไปเฮ็ดงาน มันจั่งค่อยบ่มีอีเมลหลาย ลาวว่าจั่งซี้ โอเค ยายลินก็เชื่อ เชื่อเขาพี่น้อง ย้อนฮักเขาไว้ใจเขาหลาย เชื่อเบิด บัดทีนี้ เขาก็นัดเจอกันเด้พี่น้องค่ะ เขานัดเจอโลกอีกใบหนึ่งค่ะ ก็เขานัดเจอกัน แล้วผู้หญิงคนนั้นก็เป็นโลกอีกใบหนึ่ง ผู้หญิงคนนั้นเขาก็มีสามีอยู่แล้วค่ะ สรุปแล้วอดีตสามียายลินก็มีโลกใบที่สอง ก็คือผู้หญิงคนนั้น ผู้หญิงคนนั้นก็มีโลกใบที่สอง ก็คือสามีของยายลินเองค่ะ สองคนนี้นัดพบเจอกัน ไปนอนนำกัน ไปคู่อย่างคู่แนวค่ะ ค่ะ เว้าขึ้นมาก็เจ็บปวดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็อยากเว้าให้พี่ให้น้องได้ยินค่ะว่าความเปลี่ยนแปลงของบุคคลที่เฮาใช้ชีวิตอยู่นำนี่ ยามเขามีโลกใบที่สองนี่ มันเจ็บปวดทรมานเด้พี่น้อง คันเฮาได้ฮู้แล้วนะค่ะ ทีนี้เขาก็คุยกันทางอีเมลเนาะ ผู้หญิงก็ถามว่า คือบ่เลิกกับเขาสา ว่าซั่น ถามอดีตแฟนยายลินน่ะ แฟนยายลินก็เลยบอกว่า ผมเฮ็ดบ่ได้ดอก ผมยังมีหน้าที่ที่สิต้องดูแลเขาอยู่ ว่าซั่น ผู้หญิงก็เลยว่า เอา เป็นหยังคือสิเฮ็ดบ่ได้ คือบ่เลิกกันกับเขาซะ ว่าซั่นว่านะ เจ้ายังฮักเขาอยู่ติ ว่าซั่น ผู้หญิงถามลาว ทีนี้แฟนยายลินก็เลยบอกว่า ผมนั่นบ่ได้ฮักเขาแล้วล่ะ แต่ว่าผมต้องอยู่เพราะหน้าที่ ยายลินก็บ่ฮู้คือกันคำว่าหน้าที่คืออิหยังเพราะว่ายายลินก็หากินเองหาใช้เองแล้วเรื่องหลับนอนเฮาก็บ่ได้มีอิหยังกันมาโดนค่ะ อยู่นำกันมาเนี่ยยายลินบ่ได้มีความสัมพันธ์ทางร่างกายกับแฟนนี่สิเป็น2 ปีพุ่นเด้กว่าสิมารู้ว่า อีหยังเป็นอีหยังนี่ก็นั่นล่ะก็ตั้งแต่เขาเริ่มมีคนอื่นน่ะเริ่มมีโลกใบที่สองนั่นล่ะค่ะที่ยายลิน บ่ได้มีความอบอุ่นจากสามีแต่ว่ายายลินก็บ่เคยคิดที่สิมีโลกใบที่สองเด้พี่น้องค่ะก็คิดแต่ว่าอดีตสามีนั้นเฮ็ดงานหลาย เราเมื่อยบ่ว่าซั่นเฮาเป็นแม่หญิงเฮาก็ยังมีความต้องการอยู่เนาะค่ะเนาะเฮาก็เว้าซะความแม่นเนาะ ลูกแม่หญิงเฮายังมีฮอร์โมนอยู่เฮาฮักลูกฮักผัวเฮาก็อยากมีความสุขตามธรรมชาติของร่างกายต้องการทั่วไป อุ้ยคือลมแท้พี่น้อง ค่ะพี่น้องเฮาก็ยังเป็นลูกผู้หญิงที่ยังมีความต้องการทั่วไปเนาะค่ะเนาะค่ะ บัดทีนี้ โตของอดีตสามีเองนั่น เพิ่นก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เลวร้ายก็คือ จากดวงตาที่อ่อนโยน ที่เคยมองยายลิน อย่างอบอุ่น ห่วงใย ลมแฮงแฮงพี่น้อง ค่ะอย่างอบอุ่นและห่วงใย เหลือแค่ ความว่างเปล่าในดวงตาคู่นั้น ยายลินมองลึกลงไปในดวงตาคู่นั้น ยายลินบ่เห็นอีหยังหลงเหลือเลยยายลินหัวใจหักวาบ ยายลินก็เลยรู้แล้วว่า มีบางสิ่งบางอย่างที่บ่ปกติได้เกิดขึ้นในชีวิตแต่งงานเจ้าของคักแล้วค่ะ มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น ที่บ่ปกติ ในชีวิตคู่เจ้าของคักแล้วค่ะ ค่ะ โอ้แดดแยบตา จากคนดีๆ คนเป็นตาฮักตาแพงคนเคยมีความอ่อนโยนต่อเฮากลับกลายเป็นผู้ชายคนหนึ่ง ที่ มีแต่ความ โหดร้ายค่ะตอนนั้นค่ะ มีแต่ความบ่ดีเฮ็ดหยังก็ผิดใจเบิดค่ะ ผู้ชายนี่ถ้ามันมีโลกใบที่สองเด้อพี่น้องเด้อต่อให้เจ้าเฮ็ดดีปานใดเว้าดีปานใดผิดหูหมดอิหยังก็บ่เคยถูกใจนั่งอยู่ซื่อๆก็ผิดค่ะมีแต่แนวให้มีแต่แนวหึนเฮา บัดทีนี้ บ่ว่าอิหยังก็ซ่างเนาะพี่น้องเนาะ คันคนเฮาน่ะ อยู่นำกันบ่ซื่อบ่สัตย์ต่อกัน บ่ว่าสิเป็นผู้หญิงผู้ชายมันก็บ่มีความสุขดอกค่ะ บ่ว่าไผก็ตามซ่าง ถ้าขาดความซื่อสัตย์ในตัวตนซึ่งกันและกันแล้ว บ่มีความซื่อสัตย์มั่นคงต่อกันแล้วนั้น มันอยู่นำกันไปต่อบ่ได้ค่ะ บ่ว่าไผก็ตามซ่างเนาะพี่น้องเนาะ บาดนี้ จากที่เรื่องราวได้เกิดขึ้น ยายรินก็เลยได้ตัดสินใจ ฟ้องหย่าให้มันเรียบร้อยไปค่ะ เพราะว่าถ้าผู้ใดฟังคลิปยายรินมา ยายรินตั้งแต่ต้นๆ ก็คงสิรู้ค่ะว่าสาเหตุหยังยายรินจึงฟ้องหย่า ผู้ใดอยากรู้ก็ให้ย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าๆ เอาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยายรินก็สิเว้าในส่วนเรื่องโลกใบที่สองของสามีค่ะ ผู้ชายคนนี้หน้าตาก็ดี ด้วยความซื่อ ความเป็นคนที่เรียบง่าย ซึ่งเขาซ่อนโลกในจินตนาการของเขาไว้ ในอีกใบหนึ่งก็คือ ถ้าเป็นแค่เรื่องเซ็กซ์ซื่อๆ ก็คงสิบ่มีปัญหาดอกค่ะ เพราะว่ายายรินก็เข้าใจ เฮาอาจสิบ่โอเคตรงนั้น แต่นี่มันบ่แม่นแค่เรื่องเซ็กซ์ อดีตสามีนี่สั่งกางเกงในที่บ่ซักนะคะ ห้ามซักค่ะ สั่งของผู้หญิงค่ะ ลาวเอามาดมค่ะ ลาวบอกเขาว่าลาวเอามาดม สั่งถุงน่องที่นุ่งแล้ว ถุงน่องเนี่ยจะต้องเปื้อนน้ำอสุจิของผู้ชายคนอื่นค่ะ ลาวเอามาดมค่ะ ลาวบ่ได้เอามานุ่งเองดอก ผู้หญิงถามว่าเธอเอาไปใส่บ่ถุงน่อง บ่ ฉันเอามาดม เอามาจับ เอามาดม เขาว่าจั่งซั้น แล้วพี่น้องสิทนอยู่บ่ คันมีสามีอยู่นำกัน แล้วเป็นคือคนเป็นโรคจิตนะ แล้วเฮาก็มีลูกสาวอยู่นำ แล้วสามี อดีตสามีก็มักเข้าไปแต่ในห้องลูก ซึ่งเขาก็ใหญ่เป็นสาว เริ่มเป็นสาวแล้ว เขาอยากมีโลกส่วนตัวของเขาค่ะ ตรงนี้ยายรินก็คิดคือกันนั่นล่ะ แต่ว่าเพิ่นก็คือสิบ่เฮ็ดดอกติ แต่ว่าความอิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เนาะพี่น้องเนาะ ขนาดพ่อในไส้แท้ๆ ยังเฮ็ดลูกได้ นับประสาอิหยังแต่อันพ่อน้าเนาะ มันบ่เกิดก็ดีไปค่ะ เฮาก็ได้เห็นแต่นำข่าวเนาะค่ะเนาะ ค่ะ บ่ว่าผู้ใดก็ตามซ่างที่มีแฟนแล้วมีสิ่งผิดปกติเหล่านี้ เขามีโลกใบที่สองค่ะพี่น้อง เขามีโลกใบที่สอง ยายรินสิบอกได้เลย ร้อยทั้งร้อยมีโลกใบที่สองค่ะ จักว่าเขาสิมีโดนปานใดเฮาก็บ่รู้ ของยายรินนี่ 2 ปีเศษๆ ค่ะ 2 ปีเศษๆ ที่ยายรินรับรู้ เงินทองที่ควรที่สิซื้อข้าวสารมาให้ยายรินหุง เขาเอาไปให้ผู้อื่น ตกเดือนหนึ่ง ตกเดือนหนึ่งนี่ 20,000 กว่า เขาบ่เคยซื้อข้าวให้ยายรินกินเด้ ยายรินเฮ็ดงาน ยายรินซื้อกินเอาเอง แล้วก็ใช้จ่ายซอยสามีอยู่ในบ้านในซองทุกอย่าง ส่วนเงินของเขา เขาก็เป็นฝ่ายเก็บ เสียค่างวดบ้านงวดหยัง ยายรินก็แบ่งหน้าที่ซอยเขาทุกบาททุกสลึงคือกันค่ะ เขาก็เอาไปให้ผู้หญิงผู้อื่นค่ะ ก็ไปซื้อกินนั่นละ เว้าซะหม่องแม่นค่ะ ยายรินก็อยากสิบอกไว้ว่า สังเกตอ้ายน้องซุคนพี่น้องลูกแม่ญิงนำกันเคยสังเกตแฟนบ่ บ่ได้บอกให้ผิดกันเด้อค่ะ คันมันมีเหตุการณ์แนวนี้เกิดขึ้นนั่น มีแนวเดียวเท่านั้น เขามีโลกใบที่สองค่ะ ทีนี้สิมีช้าหรือมีเร็วเฮาก็บ่รู้ บ่ว่าผู้ใดก็ตามซ่างเนาะพี่น้องเนาะ มีโลกใบแรก ยังเฮ็ดให้มีความสุขบ่ได้ โลกใบแรกที่มีนำกัน คุณยังก่อร่างสร้างโลกใบนี้ให้มีความสุขสดใสไปนำกันบ่ได้ แล้วคุณไปมีโลกใบที่สอง คุณคิดว่าปัญหาจากที่มีอยู่กับโลกใบแรกมันสิหมดซั้นบ่ การที่คุณมีโลกใบที่สองมันบ่ได้ลดปัญหานะ มันเป็นการเพิ่มปัญหาค่ะ มันบ่แม่นทางออก ทางออกของคุณคือการนั่งลงคุยกัน ให้เข้าใจกัน ขาดเหลือแนวใดก็ให้นั่งคุยกัน บ่แม่นไปมีโลกใบที่สอง ที่สาม ที่สี่ มันบ่แม่นวิธีที่สิแก้ปัญหา สิ่งเหล่านี้คือการเพิ่มปัญหามาให้โตของคุณค่ะ ผู้ใดก็ตามซ่างที่มีโลกใบที่สอง อยู่ก็บ่มีความสุข ต้องทนทุกข์ทรมานกับความที่บ่ซื่อบ่สัตย์ที่เจ้าของได้ก่อขึ้น บ่ว่าคุณสิเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แล้วคุณล่ะคะ เป็นโลกใบใด มีโลกจักใบ ค่ะ ยายรินก็มีแนวมาบอกมาเว้าสู่ฟังถึงโลกใบที่สองของอดีตสามีของยายริน ให้ฟังเท่านี้ล่ะค่ะ โลกในจินตนาการของเขามันน่ากลัว มันบ่แม่นแค่เรื่องเซ็กซ์ แต่มันป่วยอยู่หม่องนี้ค่ะ นี่คือเหตุผลที่เป็นหยังยายรินถึงก้าวเดินออกมาจากชีวิตคู่ตรงนั้น เพราะอิหยัง เพราะว่ายายรินต้องการให้เกียรติเจ้าของ ยายรินต้องการมีโลกของตัวเองที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง อยู่ก็มีแต่ความทุกข์ ทุกข์อกทุกข์ใจ บ่มีผู้ใดมีความสุขค่ะ ค่ะ เนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ให้พี่ให้น้องนี่ได้รับฟังคลิปนี้แล้วก็ให้สิ่งให้ซองให้พิจารณาเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ คันหาเทื่อคู่ใดมีความสุขนำกัน ยายรินก็ปรารถนาให้ผู้เจ้าครองฮักกันไปตลอดรอดฝั่ง อย่าสิได้เจอสิ่งบ่ดีคือของยายรินเลยค่ะ ส่วนผู้ใดที่ลุ่มๆดอนๆก็ให้ปรับเปลี่ยนใส่กันเอา ปรับเปลี่ยนทัศนคติใส่กันเอาเนาะค่ะเนาะ อันใดเฮาเฮ็ดได้ก็เฮ็ด อันใดเฮายอมได้ก็ยอม อันใดยอมบ่ได้ก็ต้องรักษาเกียรติให้เจ้าของ รักษาเกียรติเจ้าของค่ะพี่น้อง ให้เกียรติตัวเอง รักตัวเอง ให้เกียรติตัวเอง ใครก็แล้วแต่ไม่ให้คุณค่าเรา เราจะต้องให้คุณค่าตัวเราเอง ค่ะ คลิปนี้จบไปซะก่อนค่ะพี่น้อง ลมกะแฮง <laughs> อากาศกะเย็นค่ะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ที่รับฟังจนจบคลิปนะคะ ค่ะ ยายรินลาไปก่อน เอาคลิป เอาอันวิวสวยๆ ชายทะเลมาให้เบิ่งนำ บ่อยากให้พี่น้องเบื่อ โชคดีเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ